สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะแนะนำวิธีทำ quest สงกรานต์นะครับผมในเซิร์ฟ อาร์ โอ Classic กันนะครับผมซึ่งรวมทั้งบาโฟแล้วก็เอ็ดก้าเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ เทปทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษมีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน ยู ไอ ดี ทั้งเกม พี ซี และมือถือท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสำหรับตัวเนื้อหา quest นะครับผมก็ทั้งบาโฟแล้วก็เอ็ดก้าเนี่ยเนื้อหา quest เนี่ยมันเหมือนกันเลยต่างกันแค่ของรางวัลนะครับผมดูของตัวเอ็ดก้าก่อนละกันนะครับสำหรับเอ็ดก้านะครับผมคุณจะต้องไปแลกของที่ เอ็น พี ซี ชื่อว่าพนักงาน จี ที นะครับคุณให้มาที่ตรง map ใต้พอนเตล่านะครับผมแล้วเนี่ย คุณจะเจอกับสงกรานต์ Festival นะครับผมเดินเข้าไปนะฮะ นี่จะเจอกับพนักงาน จี ที ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นตัวแลกของนะครับสำหรับเซิร์ฟเอ็ดก้านะครับผมมันจะมีสองอย่างด้วยกันก็คือใช้ Clean Water ห้า อัน ซึ่ง Clean Water เนี่ยได้จากการทำ quest นะครับผมจะสามารถแลกรับ Mana Boost ได้ หนึ่ง วันนะครับผม Mana Boost เนี่ยเป็นของเช่าเป็นรองเท้าเพิ่ม อี พี สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเช่า หนึ่ง วัน ก็คือครบ หนึ่ง วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปุ๊บมันจะหายไปเองนะครับผม หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้รองเท้าเช่านะครับผมอยากได้เป็นของถาวรนะครับก็จะมีให้เอา Clean Water หนึ่ง อันบวกกับเงิน หนึ่งหมื่น Zeny จะได้สุ่มของ หนึ่ง ครั้งนะครับผมซึ่งของที่สุ่มมาได้เนี่ยก็มีโอกาสจะได้หมวกฟางนะครับผมเป็น costume ส่วน upper นะครับได้ อี พี ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าความสามารถในการได้ อี พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่จนถึง แปด พฤษภาเท่านั้นก็คือประมาณเดือนหนึ่งนะครับอ่าซึ่งคอร์สอันนี้ไม่สามารถขายได้นะครับผมก็เก็บได้อย่างเดียวนะฮะแล้วก็ของอื่นเนี่ยก็จะเป็นพวกสมุด Battle Manual Job Manual O b Box O People Box อะไรพวกนี้นะครับผมต่อมาฝั่ง Baphomet นะครับผม Baphomet เนี่ยจะมี สอง อย่างก็คือใช้ Clean Water สิบ อันบวกเงิน สิบ ล้านนะครับผมจะแลกเป็น costume Splash Hat ได้นะครับ costume อันนี้เนี่ยใส่ upper ลดความเสียหายทางเวทกับกายภาพนะครับผมกับ monster ธาตุน้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโดนน้ำเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแต่ว่ามันมี combo เมื่อใส่คู่ costume เบียร์นะครับผมจะลด fix ศูนย์จุดห้า แล้วมีโอกาสเล็กน้อยที่จะดูด เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ จาก damage นะครับผมแล้วก็ดูด เอส พี สามเปอร์เซ็นต์ จาก damage กายภาพด้วยนะครับแต่ว่าความสามารถสีฟ้าเนี่ยมันหมดตอนหมดกิจนะครับผม อ่ะแล้วก็ของรางวัลที่สองก็คือเอา Clean Water หนึ่งอันบวกเงิน สามแสน สุ่มหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็มีการันตีด้วยนะครับถ้าสุ่มร้อยครั้งแล้วยังไม่ได้ของเนี่ยมันก็จะเมื่อครบร้อยเนี่ยมันก็จะให้ costume ถังเบียร์มาเลยนะครับถังเบียร์เนี่ยก็ได้ เอช พี หนึ่งพัน เอส พี สองร้อยนะครับเพิ่ม damage ทางเวทมนต์และกายภาพต่อศัตรูธาตุไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ combo กับไอตัวหมวก Splash Hat เมื่อกี้นะครับผมอ่ะอันนี้คือของรางวัลนะครับผมไปดูวิธีการทำ quest กันก่อนดีกว่านะครับในการทำ quest นะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันสอง quest ย่อยๆก็คือ quest รดน้ำดำหัวกับสู้กับแก๊งเด็กสัตว์น้ำนะครับผมในการรดน้ำดำหัวเนี่ยให้มาคุย เอ็ม พี ซี ชื่อว่าหัวหน้า จี ที นะครับกดคุยกับเขานะครับผมเลือกว่าเข้าร่วมเทศกาลนะครับเขาจะให้กำจัดคริสตัลบูเป็นไข่ที่บินไปบินมาใน map นะครับผมเราก็ทำการล่าเลยนะครับผมคือ monster ที่มันมีไอ้ไข่บินบินเนี่ยมันมีหลาย map นะครับผมเอาหลักๆเนี่ยก็จะมี map ใต้พอนเดล่านะครับฟิลศูนย์แปดอันนี้นะครับผมด้านซ้ายที่เป็นป่าล็อกเกอร์อันหนึ่งแล้วก็อันที่จะ map เล็กๆหน่อยก็จะมีบาบิลัน ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับผมแล้วก็พยัญ dungeon ชั้นหนึ่งซึ่งผมว่าถ้าคุณแบบเน้นล่า ตัวคริสตัลเยอะๆเนี่ยคุณก็ไปล่าพยัญ dungeon ชั้นหนึ่งดีกว่าที่มันแคบนะครับผมอันนี้อันนี้คือตัวคริสตัลนะครับผมล่าตัวนี้สามสิบตัวนะครับผมนี่ฮะ สับเข้าไปปึ๊บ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  คือตัวคริสตัลเนี้ยนอกจากที่มันเป็นมอน quest แล้วนะครับผมมันยังมีโอกาสได้ โอ People Box ด้วยแล้วมีโอกาสได้ Clean Water ที่เป็นของรางวัล quest ด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ล่าแบบสนุกสนุกเลยนะครับสำหรับใครที่อยากล่าคริสตัลแบบไวๆนะครับผมก็มาที่พายอน dungeon ชั้นหนึ่งได้เลยนะครับผมเพราะว่า map มันแคบที่สุดแล้วล่ะนะฮะ นี่เลยครับผมเจอปุ๊บสับเจอสับได้เลยนะฮะเห็นปะ map มันค่อนข้างแคบอ่ะดังนั้นเนี่ยคุณเจอคริสตัลง่ายแน่นอนอ่ะนะครับผมสามสิบตัวแป๊บเดียว ก็ถ้ามีพี save warp เนี่ยก็ save ไว้หน้าดันก็ได้นะฮะ อ๋อแล้วก็ตัวคริสตัลเนี่ย drop Piece of Cake ด้วยนะครับค่อนข้างดีแล้วก็มีกล่องม่วงด้วยที่ผม drop มาเมื่อกี้นะฮะหลังจากเราล่าครบสามสิบตัวแล้วนะครับก็กลับไปส่ง quest ที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมได้เลยนะฮะกลับมาส่ง quest ได้นะครับผมอ่าส่งไปปุ๊บอ่ะคุณจะได้ Clean Water มาห้าอันนะครับผมต่อมา quest ที่สองนะครับผมก็คือ quest แก๊งเด็กแสบนะครับผมก็มาคุยกับแตงโมก่อนเพื่อเริ่ม quest นะครับผมนี่เรื่องข้อสองนะครับผมอ่ะเขาจะให้ไปตบกับเด็กหกคนแถวๆนี้นะครับผม ในการเอาน้ำไปสาดเด็กๆนะครับผมคุณต้องมี Holy Water นะครับผมหกอันซึ่ง Holy Water เนี่ยได้จากการเอาขวดเปล่า Empty Bottle นะครับผมไปให้พระไปให้ Acolyte นะครับผมใช้ skill เสกน้ำมนต์ไหนที่มันต้องยืนบนพื้นน้ำแล้วก็ใช้น้ำมนต์กรอกใส่ขวดนะครับผมก็จะกลายเป็น Holy Water แบบนี้นะครับผมก็ถ้าใครมี Acolyte เนี่ย ก็สามารถทำได้เองไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับผม เอ็น พี ซี หกตัวที่เราต้องไปคุยนะครับมันก็อยู่ข้างๆกันเลยก็คือเนี่ยมีไอ้แสบนะครับผมอ่ะ สาดน้ำเข้าไปนะครับผมปึ๊บ เนี่ยคุณเดินเลาะขอบตรงนี้เลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บ อ่าตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หกนะครับหลังจากคุยครบหกตัวแล้วนะครับก็เดินกลับมาหาน้องแตงโมนะครับผมอ่านี่นะฮะ แล้วก็กดคุยกับเขานะครับผมคุณจะได้ Clean Water มาห้าอันนะครับผมส่วนวิธีแลกของก็อย่างที่บอกแหละให้มาคุยกับพนักงาน จี ที นะครับผมมันก็จะมีเลือกว่าแลก item หรือสุ่ม item นะครับผมอ่าอันนี้ของผมทำในเซิร์ฟบาโฟเมตนะครับก็จะเป็น ใช้ Clear Water สิบอันบวกเงินสิบล้านได้หมวก Splash Hat นะครับผมอีกอันนึงก็คือการสุ่มนะครับผมใช้ Clear Water หนึ่งอันกับเงิน สามแสน นะครับผมโอเคทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็น quest วันสงกรานต์ของเซิร์ฟคลาสสิกนะครับผม quest ไม่ยากนะครับผมมีสอง quest หลักๆก็คือหนึ่งล่ามอนสามสิบตัวนะครับผมไอตัวคริสตัลบินบินนะครับส่วนสองก็คือเอา Holy Water ไปสาดน้ำใส่เด็กๆนะครับผมจำนวนหกคนนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ